สวัสดีครับพบกับผมช่องอิสระ channel มาดูคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นทหารเขมรเข้ามาประชิดแนวรั้วลวดหนามหีบเพลง ชายแดนไทยนะครับ ทหารเขมรกลุ่มนี้ทำเป็นมาดีนะครับเป็นมิตรบอกว่าเราไม่มีปัญหาเรามาดี คือผมจะบอกไว้นะครับว่าทหารเขมรน่ะมันไว้ใจไม่ได้ มันคบไม่ได้ คือมันมาดีอย่างเงี้ย ลับหลังแป๊บเดียวนะครับ มันเปลี่ยนเลยนะครับ เป็นคนละอย่างเลยนะครับ เนี่ยเขาถึงบอกว่าเขมรมันคบไม่ได้ อย่าไว้ใจเด็ดขาดนะครับ นี่ทหารเขมรนะครับแกล้งนะครับมันแกล้งโอ้ยมันสารพัดมารยานะครับ บอกทำเป็นมาดี ไทยเผลอมันวางระเบิด เชื่อผมสินะ มันแกล้งนะครับไอ้พวกนี้มันแกล้งโง่นะ ทำเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ละครเก่งนะครับเหม็นเนี่ยไว้ใจไม่ได้
បើផ្លូវបើផ្លូវរបស់លក់ដូរ
គេឲ្យទៅលុយមក
เอาให้
មួយម៉ឺនបាតមកបាន
เดี๋ยวว่าให้เลยเงินไปเดี๋ยวไปซื้อให้
อ๋อโอเคขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
អានេះយើងនិយាយអោយកុំឲ្យមានរឿងជាមួយគ្នាណា
พูดว่า
កុំឲ្យមានបញ្ហា
มาอธิบายให้ฟังคือไม่อยากให้มีปัญหากัน
ครับครับครับ
អឺ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
អឺហើយខ្ញុំមកជួបខ្ញុំមានឲ្យយោបល់មកនោះឲ្យយើងសហការគ្នាបានអអចិត្តសតអស់គ្នាកុំឲ្យមានអីឧទាហរណ៍ថាអានេះមកអត់មានអត់មានទេ
อ๋อ
អត់មាន យើងមានអីគេអូខេយើងបានរួចគ្នា
เอาเลย เอาต้มมาไอ้เบียกาหมด ขอดูบ้าง
បានបាន
ตรงนี้ อันนี้เบียเบียกามี
អាសាខ្មែរ
เบียเบียกาในบองอ่านไหม
អូហាក់បាន
ทอดทอดที่สอง
គាត់មើលអត់យល់ទេមើលអត់យល់
บอก
ก็ที่เบิร์กเลยมีโต๊ะ
អូអូអូ
บอกคำบอกว่า เราขอขนของขึ้นทางนี้ได้ไหมเพราะว่าของเราขึ้นลำบากช้ากว่าจะเสร็จ
เดี๋ยวสอนให้เขาไป
អត់
โอเค บอก
เขาบอกว่าเอ่อ
ส่วนบาลีค่อยอ้อยยินเนี่ย
ขอเราขึ้นทางนี้ได้ไหม
បានធ្វើ ម៉េចឲ្យគ្រប់
ทำงาน ผลบา
គ្នាទៅវិញទៅមកក៏អស់
คือว่าทำ
បើមកគ្រប់មកទៅមក គ្រប់
ทำยังไงก็ได้ให้เราเคารพ ซึ่งกันและกันอะไรจะดี แต่เรานี่แล้วบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวเราบอกบ้าน
ចាំមើលធ្វើនេះរួចសិនទៅហើយបើប្រាំមកប្រាំជួបគ្នាអាច
อ๋อ
ណា
เออคือน้องบอกมาเน่า
ណែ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 
คือ แกว่า ให้ทำมันนี้เสร็จก่อนแล้วก็ให้ทหารพรานขึ้นมาแล้วก็เขาคุยกันรู้เรื่องเสร็จก็ใช้ได้ใช้ได้ปกติ แต่ตอนนี้ไม่ได้
ตอนนี้ไม่ได้
ណែណែណែ
ต้องรอ